This is a เมือกเมือกเต็มเลย ลอยฟุ้งเลยอ่ะ เปลี่ยนน้ำรอบใหม่ ใส่ปิ๊ง นี่ ใบบัวที่เธอชอบ เธอก็จะไปนอนตรงนั้น สดใสตาแป๋ว โตเป็นหนุ่มแล้วเนาะ <laughs> โตเป็นหนุ่มแล้ว หนูกินอาหารได้ไม่ค่อยเยอะ ว้าว ลูกชายแข็งแรงกอดเต็มเลย หือ น้ำก็ใส่เป้งเลย จะรับน้องซูชิมาอยู่กับชาเขียวดีไหมเนี่ย เย้ ดีใจเห็นแม่กลับมาบ้านโอเคไหมคะ หืม นี่ พาชาเขียวเล่นกับกระจก ไว้นิ่งๆ ง่า ดูปฏิกิริยา น้องเห็นกระจก อารมณ์ดีโอ้โหก่อวอดเต็มเพราะมีรูปขนาดนี้ เล่นกับกระจกไปเลยค่ะ นู่น This is a mirror mirror น้องเขียว นี่ไงลูก นี่ไงกระจก เห็นหน้าตัวเอง ตกใจ เฮ้ย ใครเขาเป็นใคร อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยพายเลย ต้องให้ลูกเล่นมาแล้ว10 นาทีเนาะ อุ้ย กระจก ว้า แม่ กระจก เงาหนูเหรออุ้ยหนูไม่เคยเห็นเงาหนูมาก่อนอุ้ยหนูตื่นเต้น โอ้โห โอ้โห ตกใจเลย แม่ ทำอะไรหนู ฉันไม่รู้จะพากย์เสียงชาเขียวยังไง หาอาหารใหญ่ให้กินนิดเดียว รู้ด้วยนะถาดอะคริลิกใส่อาหารนี่ โอ้โห โอ้โห หาอาหารแม่ไหนอาหารไม่เห็นมีให้ผมเลย ว่ายหนีไปนู่นแล้ว โชว์อายกรรม ลอดอะคริลิกหมุนไปหนึ่งตลบ โชว์ให้เพื่อนๆเขาดูหน่อยเร็วหมุนลงมาเลย ลงมาเลย โชว์มาเลย เนี่ย พอถ่ายแล้วก็รู้ทัน รู้งาน ไม่โชว์หน่อยเหรอ ฮะ โชว์ให้เพื่อนๆเขาดูหน่อย ที่หนูมุดอะ ที่หนูมุดข้างล่างอะ ไม่มุดโชว์เขาหน่อยเหรอ อ๋อ นั่นแหละ ลงไปเลย ตีลังกา ฟู่เลย อ๋อ อ๋อ โอ้โห หมุนโชว์ หมุนโชว์ <laughs>